สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราไม่ได้แวะนะคะ วันนี้เป็น ตั้งใจมานะคะทุกคน ตั้งใจมานะคะทุกคน วันนี้เราจะพา ทุกๆท่านมาชมสวนดอกไม้ในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะ วันนี้คนเยอะหน่อยเพราะว่ามีกิจกรรม แข่งขัน ในเขตโรงเรียนนะคะ คนก็จะเยอะๆหน่อยเนาะ เราจะไปชมบรรยากาศข้างในสวนดอกไม้กันก่อนนะคะ อันนี้คือแขกมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด นะคะ แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค อืม เข้ามาโซนนี้ก็จะเป็น อ่าซื้อบัตรเข้าชมใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่เราจะมานะคะ นี่ราคาตามนี้เลย นะคะ เราก็จะพาทุกๆท่านเข้าไปชม สวนดอกไม้ สุวรรณฟาร์ม ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้นี่เป็นโซน เครื่องดื่ม โซนเครื่องดื่มนะคะ นี่ ก็จะมีบริการ ร่มแล้วก็รองเท้าบูท ด้วย ตรงนั้น ตรงนี้น่าจะเป็นนั่งดริงก์นะคะ เราก็จะ ลมแรงนิดนึงนะคะ โอ้ยไม่นิดแล้วค่ะ ลมแรงมาก เป็นบรรยากาศรอบๆสวนดอกไม้ สุวรรณฟาร์ม จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คนเยอะนิดหนึ่งวันนี้ โอ้ดอกไม้สวยงามมากเลย ตอนนี้กำลังบาน สวยงามมากจริงๆนะคะ โอ้ ตะวันตุ้ม ตรงนี้สามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วย วันนี้เราต้อนรับ แขกมาจากต่างประเทศนะคะ เราก็เลยพามาชมสวนดอกไม้สวยๆของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพี่น้องข่อยเอง <laughs> พี่น้อง
หรือเปล่า
พี่น้องข่อยเอง สวัสดีค่ะ รีวิวค่ะ รีวิวรีวิวสุวรรณฟาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มากับเด็กๆคุณธัญญาคุณเป็นไกด์ใช่ไหมวันนี้
สวัสดีค่ะ ใช่
ดูปลาคาร์ฟด้วย
โอ้โห ตรงนี้เป็นให้อาหารป่าแมันบ่
ว่าได้หายเพิ่นหายแล้วมาเบิกน้ำเพิ่นแล้วเนาะ
เอาบ่ <laughs> ให้อาหารป่า
ว่าได้ชี้ อาหารมาจากไหน
ฮะ
อาหาร
อุ้ยอันนี้ก็นั่นคือกันแหละพุ่นน่ะคือว่าไปถ่ายรูปอันนั้น เราไม่ถ่ายเหรอ
เราอยากกินหมูเหนียวเน้นว่าสิเน้นอาหารเราจะ
เน้นอาหารอย่างเดียว
เออ อาหารเดี๋ยวค่อยพาไปกินลูกก่อนไปถ่ายรูปไป
โอ้ย เอ้า ก็บอกว่าจะมาสวนดอกไม้ไหม ของกิน เอ้านู่นดิ ของกินที่โซนโซนทางคุณหรือเปล่า
ไม่นึกว่าจะเป็นแบบ
หิวเหรอ
ไปนั่งกินรอไหมเรากับมดตาไม่อยากถ่ายรูป
เอานั่นไหม เอาอ่า ไม่อยากเป็นชอบกิน
ไม่เขาชอบกินคือสั่งมาเหมือนที่พาไปกิน
เออ
ลูกๆก็จะเป็นอย่างนั้น
เออ
สั่งมาเยอะๆก็นั่งกินแล้วมีความสุข
สั่งมาเยอะ เป็นยังไงคะ คุณพี่ไก่สวยไหมคะ สวย สวยงาม
เนี่ย
ดอกไม้สวยงาม เขาบอกว่ากำลังบานนะนะ
เด็กไปอยู่ในห้องก็ได้ถ้าไม่ถ่ายรูปไป มันร้อนทุกคนไป
นี่ป่า
ไปไหมไปกินกันไหม
แต่ละจุดก็จะประมาณนี้นะคะ
คะเดินก็เดินไป
งามอีกแล้ว จังหวัดร้อยเอ็ดมีหมองงามอีกแล้ว
มาเดี๋ยวจะพารับชม
ไป เราจะไป จุดต่อไปกันเลย ทีเดียว คนเยอะหน่อยวันนี้ สวยงามมาก ดอกอีหยังเนี่ย ดอกอะไรเอ่ยสิ ป๊าด งามอีหลี
ให้มาเจ๊ถ่ายดีๆ ไปถ่ายดีๆ
เป็นหยัง ดอกไม้ตอนนี้สวยงาม อันนี้เป็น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 ดอกอะไรอ่ะ เขา อันนั้นดอกอีหยังโอ้ยมีแต่ดอกงามๆ ไม่มันเป็นอีหยังเกาะ การกลางดงไม้แต่ ฟ้าดอกมันคืองาม ฮะ นี่อย่างนั้น งูโซดา งูป่า โอ้วิวลมตอนนี้เย็นสบายมากนะคะทุกคน
พายเป้เพื่อไก่ก็ได้นะมอตอไม่หนัก เอากล้องมาถ่ายด้วย
สวยงาม เดี๋ยวเราก็น่าจะไปจบอยู่ที่ โซน อาหารนะคะ โซนดอกไม้ก็คง ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ วิดีโอ จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง โอ้ก็จะมีบันไดขึ้นนะคะ นี่ <laughs> เดินลงแล้วก็เดินขึ้นนะคะ <laughs> เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆนี่ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงาม โอ้ <laughs> โอ้ คลิปนี้เราก็จะขอจบไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ